สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกมตัวสูงนะครับ <laughs> เราเล่นครับไม่ใช่ครับวันนี้เราอยู่กันในเกมหักกระดูกของตัวเองให้ได้เยอะที่สุดนะคะแล้วเราก็จะได้ตังค์นะครับไม่รู้ว่าทำไมเราสองคนถึงกลายเป็นตัวสูง ก็ เราอาจจะเริ่มเล่นกันเลยนะครับมา ไป ผมก็ เพิ่งมาเล่นนะเนี่ยครับคุณก็ดูสิ เลเวล1ผมมาเล่นพร้อมๆกันเนี่ยฮะถ่ายไปเล่นไปเนี่ย โอ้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  อ๋อมันเป็นเกมที่แบบต้องหักกระดูก ให้ได้เยอะแล้วก็จะได้ตังค์นี่ไงได้5,000โอ้โหหักแค่นี้น้องยูโรได้เท่าไหร่ครับน้องยูโรพูดบ้างก็ได้นะเงียบจังเลย
โอ้ยได้3,000
โอเคครับน้องยูโรได้ 3,100ครับ
3,100ครับ
ส่วนผมได้5,000กว่าเนี่ยเราต้องหามุมที่เป็นหินน่ะมันน่าจะเจ็บนะ
ใช่
ก็ต้นไม้ด้วย โอ้โหหัวแตก
เฮ้ยเกือบลงนะ
เฮ้ยหิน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 ห้ามลงน้ำนะครับน้ำมันจะทำให้เรา
ตก
<laughs> ตกน้ำมันจะไม่มี damage ครับอู้4,000โอเคครับกด play again
โอ้ไม่ได้ช่วยเอ้ยได้3,000
<laughs> ไปต่ออุ้ยเกือบตก
โอเคบริกิฟรี
เย่ไปแล้ว
ไม่ลงบกเลยอะ
น้องยูโรไปแล้วเอือ
ลงน้ำครับ
เอือ เอือ เอือ
โอ้ลอยเหมือนเดิมครับลง
เอือ เอือ เอือตายไหมเอือ เอือ <laughs> กี่เอือเนี่ย โอ้4,000กว่าไม่เป็นไรก็ยังดี หาหินหาหิน หา
น่าจะลงแถวๆนี้
หินแถวแถวหินน่ะโอ้นี่ไงหินตรงนี้มีหินอยู่ สลบ ไม่โดนอะไรเลยนะครับแค่กระดูกเคลื่อนนิดเดียวเป็นไงครับเจ็บมากเลยครับกระดูกเคลื่อน1อัน <laughs> โอ้ยได้ตังค์กี่บาทเรามาดูกัน แพงมาก 2,000 บอกเลยว่าไม่เกิดอะไรขึ้นกับตัวผมเลย <laughs> โอ้ตัวผม
บ๊ายบาย
ไปเลยกระโดดดิ หัวหัวหัวโอ้ไม่โดน อู้ตกน้ำ <laughs> ทุกคนครับวันนี้เรามากับญาติผมนะครับญาติผมนี่ชื่อว่า อู้ฟูไม่ มุกนี้คนเล่นกันเยอะแล้วครับพอละว่าไงฮะ
พี่ไฟ เดี๋ยวทำไมเราได้
อู้ฟูเฮ้ยน้องยูโรได้10,000กว่าอู้ฟู
มีเอ็กซเรย์ด้วยนะน่ะ
นี่เธอคุยอู้ไม่บอก ชื่อใครเนี่ย
เลเวล 2 แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผมเลเวล2เลย
เราเพิ่งเลเวลเราเลเวล2ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งแต่เมื่อกี้
เดี๋ยวผมว่ากระโดดครั้งนี้แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยน
เอ้าเราลงแค่นิดเดียวเองเนี่ยนั่นลงเอง
เดี๋ยวเราเปลี่ยน map ดีกว่า เดี๋ยวหมายถึงเดี๋ยวผมเปลี่ยน ด่าน โอ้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 เหมือนตังน่าจะพอแล้ว โอ้โหยิมนาสติก อันนี้เหมือนไม่มีกระดูกเลยแบบ <laughs> ลงแบบ <laughs> เอือเอือ ไม่ตายครับ เงินยังมีกด change map ครับ เอา map ต่อไป โอเค เล่นต่อเลย
พี่ฟ้ารอแล้วก่อนเนี่ย
น้องกิโลซื้อเลยนะครับ แล้วก็ตาม <laughs> พี่ฟ้ามาเลย กระโดด
ก่อนแล้วทำไงต่อก็ตรงนี้อ่ะ
อือหือ ใช่ อือหือ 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 อือหือ
ที่เดิม อ๋อที่ใหม่
ตาย
อุ้ยตรงนี้มีหินด้วยอ่ะ
<laughs>
อุ้ยพี่ฟ้าหินเลือดออกเลยอ่ะ
อู้อู้ ก็ใช่ไง ความจริงมันก็น่าจะ หัวแตก
โอ้สมองกระเทือนเลยอ่ะ
ต่อไปต้องกี่บาทนะ ผมลืมดู
ห้าอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เออ 50,000ไหม
อุ้ย
ลืมดู โอ้โห แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ดูเงินดิ
โอ้ น้องยูโรได้12,000นะครับ ผมได้20,000 12,000 20,000สลับกัน
พี่ฟ้าเลยลงตรงนี้ไหม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่โขกหิน
ฟ้าลงตรงนี้
เสียงกรุบกริบกรุบกริบเหมือนขนม เหมือนห่อขนมเลย
โอ้ อุ้ยลงตรงนี้4,000นะเนี่ย
ต้นไม้ต้นไม้ โอ้ไม่โดน ได้ทราย
ได้ลง
จมน้ำบุ๋มไปเลย
อุ้ยอาเคมัน
โอเค 8,000 ก็ยังดี เดี๋ยว อ๋อ โห 100,000 เก็บอีกนาน ล้อเล่นนะ ไม่นานหรอก นิดเดียวก็ได้ละ ด้วยสเต็ปเทพของผมต้องเติมครับ ล้อเล่น <laughs> ยอตู
สอง
เอือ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 ตีลังกา
อุ้ยขอโทษ
อุ้ยขาเบี้ยวท่าเท่มาก เลเวล3เลย โอ้โห เพราะท่านี้เลยทำให้ผมได้เลเวล3สินะ น้องยูโรยังเลเวล2อยู่เลย เร็วๆ รีบๆมาเลเวล3กับพี่ฟ้าสุดหล่อ
ว่า
น้องยูโรได้19,000เกือบจะ20,000เลยนะ
โอเค
Headshot ไหมอ๋อ ไม่ไม่ไม่
ไม่โดนหิน โอ้สมองก็เสียเลยอ่ะ
ได้ 9,000 โอ้โห น้องยูโรได้เอ็กซเรย์ครับ หัวแตก
ปีนี้ได้เงินเท่าไหร่
น่าจะได้เยอะนะ
ปีนี้
เท่าไหร่ 11,000ก็ถือว่าเยอะอยู่
เกินหมื่น
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
อุ้ย
ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยยากยาก
โอ้ โห อีกอันนึงอีกอันนึงผมจะได้ไปด่านต่อไปแล้วครับ กระโดดเลยไม่ต้องแคร์ไม่อยากได้หินโอ้สะดุดโอ้ล้ม สิ่งมันเคี้ยวขนม
โอ้ยลงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเพื่อนฉันนี่นะ <laughs> สวัสดีเพื่อน <laughs> โอ้ เดี๋ยวพี่ฟ้าไปด่านต่อไปแล้ว
เฮ้ย
น้องยูโรช้ามากเลยกว่าจะฟาร์มเงินอะไรเนี่ย พี่ฟ้าไปแล้วฮอฮอฮอไม่รอแล้ว
อุตส่าห์เลเวลนำก่อนแล้วก็โดนที่หลังอีก เฮ้ยเฮ้ย
ตายไหม
โอ้เล่นเป็นยิมแล้ว
ตายไหม ไม่ตายนี่คือเจ๋งมาก <laughs> ดูท่า โอ้โห 26,000
ได้6,000
อ่ะน้องยูโรได้ 6,000
ต้อง มีเอ็กซเรย์แล้วก็ต้องได้แค่6,000เอง
ยี่ โอ้โหหัวแตกไหม
ป้า มาเล่นกล้องแบบนี้ดิ
ไม่เอาอ่ะไม่สนุก โอ้ตายอยู่ตรงนี้ตายคาที่เลย 8,000จะบ้า
เป็นไงเล่นยิมนาสติกด้วย
น้องยูโรเล่นยิมนาสติกจงได้ขาสีแดง เย้ ตูม ตูม
โอ้ยลง
เดี๋ยวอย่าน้อยสิลงไปนะ มาค้างอะไรตรงนี้เนี่ย นี่ เย่โอ้โหใช้ท่าไม้ตายน้องยูโรกดใช้ท่าไม้ตายได้นะ เนี่ย จะเป็นแบบพุ่งขึ้นไปแล้วก็พุ่งลงมา ใช้ได้แต่ว่าอย่าเพิ่งใช้เลยเปลือง
โอ๊ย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 
โอ้โห 50,000
จริง โอ้โห
ได้ 90,000ภายในทีเดียว
ได้5,000
<laughs> น้องยูโร
รอไหนอะ
เมื่อกี้ได้ไป
อุ้ย
โอ้สะดุด เอาไม่โดน ตาย ตายคาที่เย่ level up level 4
เร็วจัง
<laughs> ต่อไปต้อง 25,000ครับทุกคนเอ้ย 250,000
เราเพิ่งเปลี่ยนแมปเอง
ตก อู
พี่ฟ้าเราเพิ่งเปลี่ยนแมปเองรอเราก่อนดี
้ขา โอ้โอ้จะสไลด์ลงต่อไป
พาไม่ตายไม่มี
เย้
อุ้ยตรงนี้หินเต็มเลยอะ
ไม่ใช่ไงน้องมึงก็เลยได้ตังค์เยอะนะ
อุ้ยอุ้ยเอ้ยพี่ฟ้าโดนหัว
ขาเบี้ยว <laughs> โอ้โหดูท่าอูจับเท้าได้ด้วย 9,000 คุ้มไหมเนี่ย
20,000
นี่เราได้ 20,000เหรอ
หัวกระแทกหิน
ไปแล้วเย้
พี่ฟ้าเราต้องลงตรงนี้เห็นไหมเนี่ยหินเยอะมากอะ
ดู ตายแล้ว พี่อ่ะไม่ตกด้วย <laughs> อย่างเท่เลยได้10,000กว่า กระโดดถอยหลังครับ ต้องเดินแบบ
อู้ติดเลยครับติดตรงหินเลยครับ
moonwalk
ยังไม่ได้ลงไปถึงไหน ยังไม่ได้ลงไปถึงไหนก็ได้จะเป็นหมื่นแล้วครับ
หมุนแบบ spinner
ว่ามีคนแอด
โอ้ มีคนขอ add ผมไหมครับ คนดัง คนดังจะไม่รับ add ล้อเล่นครับ <laughs> ดังตรงไหนเนี่ยหวัดดีเพื่อนหวัดดี น้องวัวหรือน้องอะไรนะ
น้องยูนิคอร์น
<laughs> ยูนิคอร์น
ได้20,000
โอเคครับ โอ้โห ตอนนี้ เย้ อุ้ยหวัดดีเพื่อน <laughs> ลงมาเจอศพเพื่อน นี่ นี่ นี่นี่
อุ้ยหิน
มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ นี่ ตาย <laughs> 14,000เองเหรอ คุ้มไหมเนี่ย อุตส่าห์เสียเวลาโดดลงตั้งนาน ว่าไง อือหือ อือหือ เละตุ้มเป๊ะ อือหือ
ไฟเลยนะ เห็น
อืม ไม่เห็นเลย อ๋อ นั่นไง เห็นแล้วสวัสดีอยู่เหรอ ตายแล้วเลยยังพูดได้อีกเหรอ กระดูกไม่ไอ้นั่นเลยอะ
ไม่จำเป็น
เขารวมกันที่กระดูก หมายถึง เขารวมกันที่ total break หรือเปล่า มันถึงจะได้ตังค์เยอะที่ total break เดี๋ยว อะไรเนี่ย เพิ่งลงมาก็ขาแข็งเลย โอ้โห 882 จำนวนที่พัง แล้ว นี่ใช้สูตรนี้ครับ ค่อยๆลงไปครับ
ได้ 100,000ครับ
ค่อยๆลงไป นี่ใครนอนตายอยู่ตรงนั้นนะ
ได้100,000
นี่รู้ได้100,000เลยเหรอ มันหมายถึงเงินเหรอ
อืม
มีฟ้ามี จะ200,000แล้วเนี่ย
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
โอ้ ไปเลยเออ เฮดช็อต โอ้ ตายไหม
พี่ฟ้า
ตายไหม
78
ตายไหม ตายไหม
หูเอ็กซเรย์
โอ้โห
โอ้ยมีเพื่อนลงมากับโลด้วย
ยังเจ็บ
เพื่อนมาหา
8,000 เอง เดี๋ยวใกล้จะ 200,000ละ
ไม่จำเป็น
200,000 เย้ โอ้เย่ เย่ เย่
พี่ฟ้า
เย่ อือหือ
ดู แค่คิวด้วยกัน
โอ้เลเวล5เลย200,000แล้วครับเดี๋ยวจะไปด่านใกล้จะได้ไปด่านต่อไปน้องยูโรไม่เจ็บอะไรเลย ใกล้จะไปได้เจอความฝันของเราอยู่ไม่ไกล
ผมปิกาจูครับ
อันนี้
โปเกมอนโก้
อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม อือหืออือหือหน้าถลายกับพื้นเอือ
พ่อหาเลยแล้ว
หวัดดียูโร เสื้อนายเจ๋งมากเลยนะ
เสื้อ GQ ได้1,000
เออ
ซูเปอร์แมนมาแล้ว
เออ ตายไหม
ชนกับต้นไม้ พี่ ดูต้นไม้
เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นนะหวัดดี โอ้ถลายลงไปเรื่อยๆน้อง หนูช่วยพี่ด้วย
ป้าเราจะกระโดดพร้อมกัน
เกือบได้แล้ว เราโดดความจริงเอาแค่นี้เราก็ผ่านแล้ว
พี่ฟ้าเราจะกระโดดพร้อมกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยว
ไม่
อ่ะเราไปด้วย
นี่พี่ เอือ เอาแค่นี้พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วเนาะไม่อยากได้ตังค์เยอะ หล่นไปอย่ามาโยน ดูเลยเดี๋ยวกิน อย่ามาเฮดช็อต อย่าตายอย่าโดนหิน
พี่ฟ้า
เย้ฟ้าไปด่านต่อไปได้แล้ว
ดู ลงไป100เลยอ่ะ
เหรอ เราได้ไปด่านต่อไปแล้วไปแล้วครับ <laughs> ตังค์เหลือ10,000 เดียว
พี่ฟ้า
โอเคครับทุกคนเราล่วงลงมาแล้วเดี๋ยวทำไมเหมือนเราใช้อันเดิมเลยเหมือนแค่สูงขึ้นนิดเดียว โอ้โห โอ้โอ้โอ้เจ็บ ตายไหม
แบบเท่าไหร่อ่ะ ไม่มีเงิน เติมเงินดีกว่า
ตายไหมโอ้โห 16,000อะไรเนี่ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
ถูกจังเลย
เอ้า เย้ ว่า
<laughs> ฮิโร่ไม่หักอะไรเลย
มันติดอะ
จิ๊บ สวย
อยู่ไหนอะ อุ้ยใครบินไปตรงนั้นอะ
โอ้ยชนชนชน หล่นลงไปหล่นลงไปหล่นลงไปกระโดดกระโดด <laughs> กระโดดกระโดด พอยังไม่พอยังไม่พอสไลด์ต่อไปสไลด์ต่อไปโอเคอุ้ย <laughs> อะไรกระเด็นผ่านหน้าไปเลย
นกพิราบ
นกพิราบ Stop
ไม้ตายดีไหมเนี่ย
อ๋อ stop อ๋อ stop ได้ด้วย
พี่ฟ้า พี่ฟ้ามีไม้ตายนี่
ยูโรยูโรดูนี่นะ พี่ฟ้าจะไม่ได้ตังค์เลยยูโร
ใช่เราก็เคยทำเมื่อกี้
ได้ตังค์ฟรีด้วย400
อุ้ย พี่ฟ้าดูใช้ไม้ตายแล้ว มันขึ้นมาถึงข้างบนเลย
ใช่ไงฟ้าใช้ไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยอันนี้ได้ เดี๋ยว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 
มีดัต ดัตหนึ่ง
เดี๋ยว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 เกือบออกแมปเลยนะ
คืออะไรอะไรคือดัตอะไรคือดัต ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับดัตคืออะไร ใช้ไปแล้วไม่เห็นเกิดอะไรดีขึ้นเลย
เงินมีแค่เดียวอี
โอ้กดผิด วีเอือ
ไม่ได้ใช้เพื่อ
เอือเอือเอือ ไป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  เอือไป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 ตรงหินไปตรงหินไปตรงหิน อ้าวอ้าวโดนแค่ขา อือหือโอ้นอน เอือ <laughs> เอาหัวยืนได้ด้วย โอเคครับตอนนี้เกือบจะได้100,000ละ กระโดดลงไปเลย
ติดต้นไม้ อุ้ยฉีกขาให้ต้นไม้ด้วยอ่ะ
โอ้
อีฟ้า นี่ก็ลงใส่ชุดอยู่นะเนี่ย
เอือเอือ เอือ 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 ตาย
อยู่ไหนเอ้ยเราเหมือนเราเห็นพี่ฟ้า พี่ฟ้าตรงนี้
โอ้โห ขาแดงเป๊ะเลย
อ้าว
อ้าวน้องยูโรกดเพอกด stop ละ ยี่อ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยได้500เย่
ไม่ทำเลยได้ 75
<laughs> อ้าวกดผิดกดผิด น้องยูโรกินกล้วยของฟีฟ่า ที่ฟีฟ่าซื้อมาให้ น้องยูโรกินกล้วยที่ตลาด นัด
เรากินกล้วยไม่เป็น
เฮ้ย <laughs> ว่าเห็นยูโรด้วยเห็นมากับยูนิคอร์น
อุ้ย ใครพิวยังไม่รู้
งู101 level up เลย101ที30,000 กว่า
อุ้ย อีกนิดนึงเราซื้อแมปได้แล้ว
โอเคผมได้อันนี้
ผมได้อาบลิฟเดกินไฟ
กด firework เย่ตูมตูม ตูม อะไรเนี่ย ครั้งที่แล้วยังได้ตังค์เยอะกว่าอีก <laughs> นั่นไงได้นิดเดียวเอง
ได้เท่าไหร่
ได้แค่หมื่นเอ้ย20,000หรือ <laughs> เท่าไหร่นะครับทุกคนเมื่อกี้ลืมดู
เย้ ไปแบบต่อไปแล้ว
ในโลมาแบบต่อไปได้แล้วเย่มันควรดีใจไหมเนี่ย
เงินมีแค่2,000ละ
ตีลังกา เอือ
อุ้ยตรงนี้มีหินเต็มเลยพี่ซ่า
นอนสลบ ใช่อะ
เราโขกตรง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อนว่า ด่านต่อไปรู้สึกท้อเลยทำไมมันแพงอย่างนั้น
อ้าว กระโดดแค่นิดเดียวก็ตกตรงนี้แหละพี่ฟ้า
500,000 เลย ว่าไง
เอ้ยตรงนี้ ข้างๆเนี่ย
อู้ เดี๋ยวไหลลงไป
พี่ฟ้าโกย
ทำไมมาหยุดแค่ตรงนี้ เฮ้ย กดสต็อปเลย ผมเลเวล6แล้วเหรอเร็วจังเลย
สูงมากเลยนะเนี่ย
เยตูม ตูม
พี่ฟ้า
ตูม
เฮ้ย
อ้าว เครื่องน้องยูโรเริ่มแหลก
พอดีว่ามี iPad เขาติดอยู่
โอเคครับ ทุกคนครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอน้องยูโรมาปิดคลิปก่อน ยูโร ยูโร ยูโรอยู่ไหน ยูโร ยูโร น้องยูโร อ๋อ โอเคครับ วันนี้ผมขอลาไปทำไมมีแบบ เมื่อกี้กว่าจะได้ปิดคลิป โอเคครับ วันนี้ผมและน้องยูโรขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ พอแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วย โอเคไหม ดิสโก้
เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
น้องยูโรอย่าพึ่ง
ถ้าไม่มีบ๊ายบาย
<laughs> เดี๋ยว ต้องบายบายท่านผู้ชมกัน
บ๊ายบาย
บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย